เมื่อวานนี้ต้องบอกแบบนี้ค่ะนี่คุณผู้ชมเอาแบบนี้ก่อนตั้มเต้ อย่ามายุ่ง เดินหน้าหาความจริงแม่เมื่อวานเกิดอะไรขึ้นคะทนายตั้มเนี่ยมี3อารมณ์ในวันเดียวเมื่อวานตอนแรกเนี่ยตอนเช้ารู้สึกเหมือนจะมีความหวังนะคะ
อืม อา
ครับ
แล้วไม่ใช่ทนายตั้มคนเดียวที่มีความหวังนะคะคนไทยทั้งประเทศมีความหวังกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมเพราะภาพนี้แหละค่ะ
ครับ
ทนายตั้มไปเจอพี่ต่อยคุณดายศเป็นพี่ชายของคุณแตงโม
อืม
คุณดายศขอให้ทนายตั้มเนี่ยมาช่วยเดินหน้าหาความจริงการเสียชีวิตของน้องสาวว่าเกิดอะไรขึ้นโอ้โหเราเห็นภาพนี้แล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะเมื่อวาน
คนที่ใกล้ชิดคุณแตงโมและอีกคนนึงก็เป็นทนายที่ก็สนิทกับคุณแตงโมเหมือนกัน
อืม
ค่ะ
จะมาร่วมมือกันทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโม
อืม
ถูกต้องทุกคนรู้สึกแบบเดียวกันคือมีความหวัง
ครับ
อืม
พอตกเย็นคุณผู้ชม ทนายตั้มอุทานเลยแม่
อืม
รู้สึกงงว่าเกิดอะไรขึ้นนี่เฮ้ยทุกคนทำเพื่อลูกแม่นะคะเพราะจู่ๆแม่มีจดหมาย
อา
ถึงทนายความส่วนตัวของคุณแม่แล้วเดียนไม่แน่ใจว่าพาดพิงถึงคุณตั้มด้วยนั่นแหละนะคะ
อา
อันนี้เขียนด้วยมือเลยนะฮะ
บอกตั้มอย่ามายุ่ง
อา
ตั้มอย่ามายุ่งนี่ทนายตั้มถึงต้องอุทานแม่
คือ ถึงทนายสิทธาแหละแม้ว่าคำว่าสิทธาจะเขียนผิดแต่ก็รู้ว่าหมายถึงใครเออ
ค่ะ แล้วอารมณ์ที่3ตกดึกค่ะสักประมาณเกือบเที่ยงคืนทนายตั้มบอกเลยนะคะว่ายิ่งกว่าผิดหวังนี่ถึงบอกว่า3อารมณ์ในวันเดียวเลยนะคุณผู้ชมฉบับนี้
อืม
จดหมายฉบับนี้เดิมทีเดียวเนี่ยเดียนก็คิดว่านี่ตั้งใจเขียนถึงทนายตั้มหรือทนายความส่วนตัวคุณกฤษดาซึ่งตอนนี้คุณกฤษณะถูกตั้งเป็นทนายความส่วนตัวของคุณแม่เรียบร้อยแล้วแต่จริงๆอ่ะ
ครับ
นี่ต้องบอกว่า 2 in 1 นะคะ อ่านช้าๆชัดๆให้คุณผู้ชมฟังแบบนี้นะคะเรียนคุณกฤษณะทนายความคดีของน้องแตงโมโดยคุณแม่เป็นผู้จ้างทนายกฤษณะดูแลเรื่องนี้นะคะแต่เพียงผู้เดียว
อืม
คุณแม่ขอแจ้งให้ทุกคนทราบว่าขณะนี้ว่าจ้างคุณกฤษณะผู้เดียวเป็นทนายความในคดีนี้แปลว่าคุณแม่ให้คุณกฤษณะ 100% เราตีความเป็นเปอร์เซ็นต์กันนะ
ครับ
คะทนายคนอื่นไม่อนุญาตให้เข้ามายุ่งเกี่ยวในคดีนี้ ไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นเพราะท่านตำรวจได้ดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบอยู่แล้วท่านผู้บัญชาการได้ดูแลให้คำแนะนำอยู่แล้ว คุณแม่มั่นใจในการทำงานตำรวจสภ.นนทบุรีแม่ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวข้องเร่งคดีสอบถามใดๆทั้งสิ้นให้ท่านทำงานให้เต็มที่นะคะ คุณแม่วิงวอนท่านทนายสิทธาว่า ขออย่ามาเกี่ยวข้องคดีน้องแตงโมไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้น อันนี้แม่ให้ทนายตั้ม 100% คืออย่ามายุ่ง
อืมคืออย่ามายุ่ง100%เลย
อย่ามายุ่ง 100% เลย
อืม
อืม
แล้วแม่โกรธทนายตั้มกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้ทนายตั้มฝากถามนะคะ ต่อค่ะ คุณแม่ร่ายยาวเลยนะคะในจดหมายบอกคุณแม่ไม่ได้ว่าจ้างทนายสิทธาใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ลงชื่อพนิดาศิระยุทธโยธิน โอ้โหจดหมายนี้ล่ะค่ะ ทนายตั้มถึงลั่นกลาง Facebook เลยนะคะ แม่บอกตั้มอย่ามายุ่ง แม่ นี่ค่ะแล้วก็ตั้งคำถามคิดว่าแม่โกรธตั้มกี่เปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้
อืม
ในคอมเมนต์นะคะ ทีนี้ ลำดับเหตุการณ์ให้เห็นแบบนี้นะคะตามความรู้สึกของทนายตั้มเลย สักประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนทนายตั้มโพสต์อีกแล้ว โพสต์อีกบอกว่า นี่คุณผู้ชมดูโพสต์นี้นะคะสำคัญเลย ยิ่งกว่าผิดหวังสรุปผมโดนเทแล้วครับ เข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลาวันนี้ก็คือวันนี้แหละ คงต้องยกเลิกไปก่อนคือเดิมทีเดียวเนี่ยทนายตั้มเนี่ยจะเดินทางไปที่สภ.เมืองนนท์เนี่ย9 โมงไปเจอตำรวจ
อา
ก็เลยบอกว่าวันนี้ต้องขอยกเลิกไปก่อนแต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อความตามหาความจริงให้กับน้องแตงโมคงไม่หยุดแน่นอนครับ แต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกทีหนึ่งถึงเรื่องที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ผมขอพักสักวันก่อนเดี๋ยวมีแรงแล้วมาลุยกันต่อนะครับ นี่ค่ะคุณผู้ชมสรุปวันนี้ทนายตั้มจะอยู่นิ่งๆนะคะจะหยุดนะคะ ทนายตั้มโพสต์ต่อมันยังไม่จบแค่นั้นเหมือนจะจบแต่ไม่จบค่ะจู่ๆมันมีข้อความปริศนาของทนายตั้มที่โพสต์ออกมานะคะ นี่ดูนี่ค่ะ
อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ทนายตั้มเนี่ยไปโพสต์ในคอมเมนต์ของตัวเอง
อืม
ความหวังเดียวของโมออกมาช่วยผมทีเถอะ
เอ๊ะส่งถึงใครหรือเปล่า
ส่งถึงใครอ่ะทนายตั้มพูดถึงใครอ่ะญาติของฝ่ายพ่อของคุณแตงโมหรือเปล่าชาวเน็ตตั้งคำถามแบบนี้นะคะ ก็พยายามถามว่าใครทนายตั้มก็ไม่ตอบนะคะทีนี้หลายคนบางคนอ่ะไม่ใช่หลายคนบางคนก็อาจจะตั้งคำถามนะคะแล้วคุณตั้มเนี่ยมาเกี่ยวอะไรกับคดีนี้อ่ะ
อืม
มายุ่งอะไรอ่ะนะคะรู้ไหมคะว่าทนายตั้มจริงๆแล้วสนิทกับคุณแตงโมมาก
ครับ
เขานับถือเป็นพี่ชายกับน้องสาวกันเลยนะคะ
อืม
คุณแตงโมเนี่ยเคยไปทานข้าวที่บ้านของทนายตั้มและภาพนี้ค่ะ
อืม ภาพซ้ายนี่
มันเป็นการยืนยันถูกต้องน้องดอม
คือภรรยาของคุณทนายตั้ม
ค่ะ
ถ่ายกับคุณแตงโมนี่แหละ
แล้วก็ลูกสาวของทนายตั้มด้วย
แล้วก็ลูกสาวด้วยอืม
เขาสนิทกันขนาดนี้ค่ะเพราะฉะนั้นทนายตั้มบอกว่าต่อให้แม่สั่งผมให้หยุด
อืม
ผมก็จะเดินหน้าทวงถามความจริงต่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ครับ
จะเดินหน้าช่วยคุณโมต่อไปนะคะแต่วันนี้ขอหยุด1 วัน
ครับ
นะคะ
วันนี้ก็น่าจะไม่ได้เห็นความเคลื่อนไหวอะไรจากทนายตั้มแต่
ค่ะ
ในสังคมก็จะมองว่าอ๋อคุณแม่ของคุณแตงโมน่าจะเชื่อถือเชื่อมั่นในการทำงานของตำรวจนี่แหละ
อืม
ทำงานตามพยานหลักฐาน
ครับ
สอบปากคำไปแต่อาจจะไม่ได้เชื่อทนายตั้มเท่าไหร่นัก
ค่ะ
อืม
พาย้อนกลับไปครับพานั่งไทม์แมชชีนย้อนกลับไปแต่ไม่ต้องนานเลยฮะ
อา
ที่พี่ปุ้ยเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อคืนใช่ไหม
ใช่
ตอนสายๆเมื่อวานนี้9 โมงครับย้อนดูซะหน่อยว่าทนายตั้มเขาโพสต์อะไรและที่เปิดตัวที่บอกว่าจะเป็นความหวัง ให้กับสังคมไทย
นี่
ที่จะมาช่วยทวงคืนความยุติธรรมให้กับการตายของคุณแตงโมเนี่ยคนนี้ครับ
ค่ะ
คุณต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมนั่นเอง
ฮะ
พาไปดูซะหน่อยฮะ
รายละเอียดเป็นไงบ้างเมื่อวาน
ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยก็โพสต์บอกว่าถึงแม้คุณแม่น้องแตงโมจะไม่ติดใจสาเหตุการตายของลูกสาวแล้ว แต่พี่ดายศพี่ชายน้องแตงโมและเป็นผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยทนไม่ไหวขอร่วมตามหาความจริงกับผมเพื่อหาสาเหตุการตายของน้องสาววันนี้เวลา 9 นาฬิกาวันนี้คือหมายถึงเมื่อวานนะฮะ แล้วทนายตั้มก็เขียนอีกว่าผมกับพี่ดายศจะเข้าไปพบตำรวจเพื่อสอบถามความคืบหน้าคดีและขอให้สอบประเด็นที่ยังสงสัยอยู่พี่ดายศบอกกับผมว่าผมไม่สนใจเรื่องเงินผมขอทำเพื่อน้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะสู้ไปด้วยกัน และ FC คุณแตงโมครับพร้อมจะสู้ไปกับพวกเราไหมแล้วก็มีติดแฮชแท็กว่าหยุดโฟกัสเรื่องแม่รับตังค์แล้วกลับมาทวงความยุติธรรมให้น้องแตงโม นี่คือโพสต์ที่โอ้โห คนที่ติดตามคุณตั้มอยู่เนี่ยทนายตั้มอยู่เนี่ยเห็นแล้วเอาละมีความหวังละ
คือทนายตั้มเป็นความหวังของหมู่บ้านนะคะ
ครับ หลังจากโพสต์ไปแล้วครับทีมข่าวโทรหาเลยฮะ แต่โทรไปหาใครรู้ไหมฮะ
หาใครคะ
แม่จิ๋มครับ
ฮะ
แม่ของคุณแตงโมฮะ
อ๋อคุณพนิดา
ใช่แล้วครับคุณแม่เนี่ยยืนยันว่าการที่ทนายตั้มเข้ามาช่วยเรื่องคดีผ่านทาง พี่ต่อยดายศพี่ชายของคุณแตงโมเนี่ยจริงๆคุณแม่ไม่ได้ติดใจไม่ได้ผิดใจทะเลาะกันกับลูกชายเลยนะก็เข้าใจแหละว่าลูกชายอยากช่วยเหลือคดีของน้องสาวแต่จุดนี้คุณแม่มองว่าอาจทำให้เกิดความวุ่นวายแน่ๆ อีกประเด็นก็คือ แม่ไม่มั่นใจทนายตั้มครับ แม่เนี่ยมองว่าทนายตั้มเคยทิ้งคดีกกอก จำได้ใช่ไหมคดีน้องชมพู่
อืม
อ๋อแม่โยงไปนู่นเลยเหรอคะ
โยงไปนู่นเลย
เออ
ไปมุกดาหารเลยเหรอ
บอกทนายตั้มเนี่ย เคยทิ้งคดีนั้นไป
อ๋อเหรอคะ
แม่ก็เลยไม่ไว้ใจและไม่แน่ใจว่าการเข้ามาช่วยเหลือครั้งนี้มันจะมีความจริงจังมีความจริงใจหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแม่รู้เหตุผลไหมคะว่าทนายตั้มทำไมถึงถอนตัวแม่เคยคุยไหม
นั่นน่ะสิฮะ ต้องไปถามคุณแม่ดูแต่คุณแม่ก็บอกว่าเนี่ยแหละเพราะเรื่องเหล่านี้แหละทำให้คุณแม่ต้องออกจดหมายอย่างที่พี่ปุ้ยเล่าให้ฟังเลย
ค่ะ อืม
เป็นจดหมายถึงทนายตั้มว่าอย่ามาเกี่ยวข้องกับคดีของน้องแตงโมไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นครับในเมื่อแม่ย้ำชัดว่าอย่ามายุ่งกับคดีน้องแตงโม ทนายตั้มเนี่ยจะว่ายังไงทางการรายการ Thairath News โชว์ครับโทร ไปหาทนายตั้มเลยในเวลานั้นเนี่ยทนายตั้มบอกว่าไม่หวั่นแม้ว่าแม่ของคุณแตงโมเนี่ยจะห้ามไม่ให้ยุ่งกับคดีความเพราะตัวเขาและพี่ชายของแตงโมอยากจะเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับคุณแตงโมอยากจะรู้ว่าแตงโมเนี่ยเสียชีวิตจากอะไรกันแน่เพราะต้องยอมรับว่าคดีนี้ถ้าติดตามกันมาเนี่ยพิรุธเพียบครับ อะไรก็ตามที่ค่อยๆโผล่ออกมาเนี่ยทำให้ชาวเน็ตเอ๊ะตลอดเวลาเลยจึงอยากจะเข้าไปพูดคุยกับตำรวจให้มันสิ้นสงสัยอันนี้ที่ทนายตั้มบอกนะครับส่วนที่คนสงสัยว่าทนายตั้มไม่ใช่ทนายความของพี่ชายแตงโมแล้วจะไปติดตามความคืบหน้าคดีเนี่ยจะไปติดตามในฐานะอะไรทนายตั้มบอกว่าแค่อยากรู้ความจริง
ครับ
ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องมีฐานะอะไรเลยถ้าจะให้ระบุฐานะงั้น ฐานะ สอใส่เกือกแล้วกัน
อืมชัด
ทนายตั้มบอกแบบนั้นนะ
กินเผือกอ่ะกินเผือกอ่ะ
อืม
ค่ะ
ไปฟังเขาหน่อยครับ
แล้วอย่างนี้ทนายตั้มจะไปในฐานะอะไรอะคะ
ผมก็ไปกับพี่ชายเขาไงครับ
แต่พี่ชายบอกยังไม่ได้แต่งตั้งทนายตั้มเป็นทนายความ
ไม่ต้องนะครับ
ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
พี่ชาย ใช่ครับเราก็อยากรู้ความจริงนะครับเราไม่ต้องมีฐานะอะไรก็ได้ครับเอาฐานะเสือก็ได้ครับแต่เราต้องการจะช่วยน้องแตงโมครับ
ไม่อยากรู้ในแง่มุมกฎหมายไงว่าถ้าเกิดเขาไม่ได้แต่งตั้งเราเป็นทนายความ
ทางการไหม
แล้วเราจะไปเดินหน้าทางคดีให้เขาได้หรืออย่างเงี้ย
อย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างให้นะครับคดีอาญาเนี่ย สมมุติไม่มีเจ้าทุกข์นะครับไปร้องทุกข์เนี่ยเขาก็สามารถจะใช้วิธีกล่าวโทษเพื่อดำเนินคดีได้ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเจ้าทุกข์ด้วยเพราะว่าคดีนี้เป็นคดีอาญาแผ่นดิน
ใช่อันนี้เป็นความรู้ข้อกฎหมายนะคดีการเสียของชีวิตของคุณแตงโมเนี่ยเป็นคดีอาญาแผ่นดินเพราะฉะนั้นต่อให้ไม่มีเจ้าทุกข์เนี่ยก็สามารถเดินเรื่องได้
ใช่ครับ แล้วทีนี้ประเด็นที่ทนายกฤษณะก็คือทนายที่คุณแม่ของคุณแตงโมเนี่ยแต่งตั้ง
ค่ะ
บอกว่าจะให้ไปขอความช่วยเหลือให้ของคุณหญิงหมอพรทิพย์เนี่ยมาช่วยผ่าพิสูจน์น้องแตงโมอีกรอบหนึ่งเรื่องนี้ทนายตั้มมองว่า คุณหญิงคุณหมอพรทิพย์เกษียณไปแล้วหากต้องการจะให้ผ่าศพชันสูตรอีกรอบทำไมถึงไม่ไปติดต่อกระทรวงยุติธรรมให้สถาบันนิติวิทยาศาสตร์เป็นคนจัดการล่ะ
ค่ะ
ก็เป็นการตั้งข้อสงสัยจากทนายตั้มนะครับ
มาดูเรื่องของนายพลนอหนูนายพลนอหนูนี่ทนายตั้มก็เปิดฟาดไปแรงเหมือนกันแต่ปรากฏว่า ตั้ม เบาได้เบานะ
ใคร
เรื่องนี้
ใครโทร
ไม่รู้
เอาเหรอ
เป็นเสียงปริศนานะฮะทนายตั้มนะครับตอนแรกโอ้โหมาอย่างแรงนี่โพสต์ใบหน้าเป็นแบบนี้เลย
ที่บอกว่า
เลย
อะไรนะนอนหนูเนี่ยไปขายข้อมูลคดีใช่ไหม
ใช่เนี่ยครับคือโพสต์บอกว่าเรื่องขายสำนวนคดีแตงโมผมขอท้านายพลนอหนูถ้าสิ่งที่ผมพูดไม่ใช่เรื่องจริงดำเนินคดีผมเลยครับแต่ถ้าเป็นเรื่องจริงก็อยู่เงียบๆเดี๋ยวงานจะเข้าพร้อมติดแฮชแท็กเตือนครั้งที่หนึ่งโอ้โหโพสต์นี้นะครับฟาดมาก่อนเลยทนายตั้มโพสต์ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้ก่อนที่ตำรวจจะแถลงข่าวความคืบหน้าคดีของคุณแตงโมโดยทนายตั้มเปิดเผยบอกว่าเรื่องที่ออกมาพูดนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็มีหลักฐานยืนยันจริงๆแล้วนะวันนี้ครับคุณผู้ชมวันนี้ทนายตั้มเนี่ยเตรียมจะเอาหลักฐานเนี้ยที่ว่ามีการขายสำนวนเนี่ยไปให้กับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตรวจสอบฮะเอาฟังเสียงตอนนั้นก่อนตอนฟาด
ผมถึงบอกว่าไอ้พวกนี้มันเป็นขบวนการนะครับที่ซื้อขายสำนวนสอบสวนเอามาเผยแพร่แล้วก็ไปข่มขู่ทางฝ่ายผู้ต้องหาเพื่อจะตีเงินนะครับ
ตำรวจคนนี้
พี่ตั้มคะนายพลนอหนูเนี่ยเชื่อมโยงกับการทำสำนวนคดีไหม
เอาเป็นว่าพลตำรวจตรีนอนหนูดีกว่านะครับไม่ต้องไปบอกว่าเขาคือใครเกี่ยวข้องไหมแต่คิดว่าพี่ๆสื่อมวลชนน่าจะรู้กันหมดแล้วเอาจริงๆนะครับท่านผู้บัญชาการโทรมาหาผมด้วยตัวเองแล้วนะครับแล้วก็มีการนัดหมายกันแล้วแต่ตอนแรกนึกว่าจะเป็นความลับนะครับแต่ว่าสื่อมวลชนรู้แล้วก็ตามนั้นแหละครับ
ล่าสุดนะครับหลังจาก พี่ต่อยถอยพี่ต่อยก็คือคุณดายศพี่ชายคุณแตงโมนะ ก็ล่าสุดเรื่องที่จะเอาไปให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ต้องคงต้องพับไว้ก่อนด้วยเพราะว่าเพิ่ง ถูกเทจากกรณีนี้มานะครับนะฮะพี่ชายของคุณแตงโมเขาก็ถอยหลังแล้วขอพักไว้ก่อนแล้วอีกเหตุผลหนึ่งอาการต่างจากตอนฟาดตอนนี้ไม่รู้ว่าทนายตั้มฝ่อหรือเปล่า เพราะว่ามันมีสายปริศนาโทรมาเตือน บอกให้ลดบทบาทในการออกมาเคลื่อนไหวในคดีแตงโมโดยทนายตั้มบอกว่าสายปริศนาโทรมาบอกว่า เบาๆหน่อยตั้มนี่ฮะทนายตั้มเล่าให้ฟังแบบนี้ก็ต้องดูต่อไปว่าทนายตั้มจะมีความเคลื่อนไหวอะไรหลังจากวันนี้ไหม
วันนี้หยุดพัก1
ถัดไป
วัน
วันนี้คงจะพัก
เออ
นะคะคุณผู้ชมสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับทนายตั้มเนี่ยต้องยอมรับนะคะว่าทนายตั้มเนี่ยคือออกตัวค่อนข้างแรง
นะฮะ
ครับ
ในการที่จะเดินหน้าตามหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่กับคุณแตงโมพอมาเจอแบบนี้เอาจริงๆนะเหมือนทนายตั้มพูดอะค่ะ ยิ่งกว่าผิดหวังอีกอะเพราะว่าโดนเทนะคะ
เออ
ครับ
ทีนี้ชาวเน็ตกระแสสังคมว่ายังไงบ้างรู้ไหมคะใน Twitter เนี่ยดูล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
แฮชแท็กทนายตั้มติดเทรนด์ Twitter อันดับหนึ่งนะคะ
โอ้โห
คือ 100% เลยอะไปให้กำลังใจ
อันนี้คือเป็นผลมาจากการที่โดนเทนี่เอง
ใช่ค่ะ
อืม
นะคะคุณผู้ชมดูท่าทีอากับกิริยาของชาวเน็ตกันหน่อยนะคะ คือนี่ทนายตั้มโพสต์สักประมาณเกือบเที่ยงคืนใช่ไหมยิ่งกว่าผิดหวังสรุปผมโดนเทคือลักษณะพี่ต่อยดายศเนี่ยคือเหมือนถูกกดดันมาจากทางคุณแม่ค่ะว่าคือไม่อยากให้ทนายตั้มมายุ่งกับเรื่องนี้เพราะคุณแม่เนี่ยมีการแต่งตั้งทนายที่ชื่อว่ากฤษณะเนี่ยมาดูแลคดีนี้แล้ว
อืม
ทนายตั้มบอกว่าพักก่อนพัก1 วัน
ครับ
ชาวเน็ตว่าไงบ้างดูนะคะผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งทวิตข้อความนะคะคุณผู้ชม ขออนุญาตด้วยความเคารพชาว Twitter นะคะขออนุญาตเอาความเห็นมาออกอากาศนะคะนี่เห็นไหม
อะไรเนี่ยฮะ
เลือดข้นหรือเงินเข้มเอาดีๆนี่ค่ะตั้งคำถามแบบนี้นะคะนี่มันตั้งคำถามไปถึงกระบวนการยุติธรรมเลยนะ
โอ้ ครับ
โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมเลยนะคะส่วนผู้ใช้ Twitter อีกรายหนึ่งทวิตข้อความบอกว่าเป็นกำลังใจให้ทนายตั้มขออย่าให้เรื่องนี้เงียบจนกว่าแตงโมจะได้รับความยุติธรรมงานนี้ต้องหวังพึ่งสื่อทั้งหลายและชาวโซเชียลอีกครั้ง คือถ้าเกิดว่ากระบวนยุติธรรมดีเราคงไม่ต้องทำงานหนักกันแบบนี้หรือเปล่าอันนี้แปลความออกจากโพสต์นี้นะคะบางคนก็แสดงความคิดเห็นบอกว่าเลือดข้นความยุติธรรมจางนี่มันสะท้อนให้เห็นถึงสิ่งที่ประชาชนเขาคิด เห็นยังไงกับกระบวนการยุติธรรมไทย อ่ะนี่ความเห็นชาวเน็ตบางส่วนค่ะมาดูคนดังกันหน่อยนี่ หมาใหญ่แพ้อะไรเนี่ย
แพ้หมาหมู่
หมาใหญ่แพ้หมาหมู่เพราะฉะนั้นหมาหมู่รุมกัดอย่าปล่อยอันนี้ใครอ่ะหมอแลบแพนด้า
เพื่อนตั้มหอนแล้วบรู
เพื่อนตั้มหอนแล้วบรูก่อนหน้านี้พี่หนุ่มกรรชัยบรูไปแล้วคนหนึ่งใช่ไหมคะ
อย่าว่าแต่พี่หนุ่มเลย พวกเราก็
พวกเราก็บรู
เดินเข้าร้านอาหารสุนัขกันใหญ่เลย
ถนัดกว่าอ่านข่าวก็หอนเนี่ยแหละค่ะตอนนี้นะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมนะคะส่วนคนบันเทิงคุณแคนดี้รากแก่น นี่ได้แต่ให้กำลังใจจริงๆค่ะพี่สู้ๆนะคะอันนี้ไปคอมเมนต์ในเพจของทนายตั้มนะคะนี่คือรวบรวมให้คุณผู้ชมเห็นอากัปกิริยาปฏิกิริยาหลังจากที่ทนายตั้มออกมาโพสต์ว่าตัวเองเนี่ยโดนเทแล้วก็คือ ทางคุณแม่เนี่ยบอกทนายตั้มอย่ามายุ่งนี่เห็นไหมตั้มเต้อย่ามายุ่ง ทนายตั้มบอกไม่เป็นไรวันนี้พักก่อนเดินหน้าหาความจริงต่อค่ะ